เบียร์เขาบอกว่าเขาใช้ตัวเนี้ยในการงับไว้ เนื่องจากมันดังตึ๊ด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 ก็คือประตูเปิดตลอด
อ่ามันขึ้นดี
แล้วน้ำก็ไหลออกข้างนอกข้างล่างตลอดอะค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ลองกดปุ่มให้หน่อยมันเป็นปัญหาอะไรปัญหาคืออะไรตัวเนี้ย
มันขึ้น DE ครับ
น้ำมันขังค่ะ
น้ำมันเข้าแล้วออกเลยเหรอหรือไง
น้ำมันเข้าจนเต็มแล้วมันก็ออกออกออกตลอดเวลา พอเป่าไอ้ตัวนั้นเรียบร้อย
อ๋อเข้า
เป่าน้ำให้มันนั่น
อ่า
มันก็มาเป็นประตูเปิดอยู่
ประตูเปิดก็คล่อมตรงนี้แล้วแล้วไงต่อ
ทีนี้
ตอนนี้ใช้ได้ไหม
ตอนนี้ก็คือหมุนทำงาน แต่พออีกสักพักหนึ่งน้ำเติมน้ำไหลออกเลยอะค่ะ
เติมน้ำจนล้นเลยเหรอ
ตอนนี้มันไม่เติมครับ ตอนนี้ปั่นปกติครับ
อ่า
พอ ตอนนี้พอเอาสะพานมาใส่ปุ๊บมันปั่นปกติ แต่ว่าถ้าเอาสะพานออกก็คือมันก็ขึ้น DE ครับ
ถูกต้องถูกต้องสวิตช์ประตูน่าจะเนี่ยก็จับคล่อมกันเลยอ่ะจบแล้วไงต่อตอนเนี้ยตอนนี้มันซักได้ใช่ไหม
แล้ว แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าจะจับคอมให้มันอยู่นี่ต้องทำยังไงครับ อันนี้ผมแค่เอามาแตะไว้เฉย อันนี้ผม
ตอนนี้ที่ต้องเอามาคล่อมเพราะว่าคุณเอาบอร์ดออกในหน้ากากถูกไหม ลองจับใส่หน้ากากเหมือนเดิมมันต้องคล่อมไหม
ต้องคล่อมครับ
อ๋องั้นก็คล่อมทิ้งไว้งั้นอ่ะปัญหาต่อไปตอนนี้ มันเข้าจนล้นหรือยังไงครับ
ตอนนี้รอให้มันปั่นให้เสร็จก่อนนะครับ ผมจะดูว่ามันทิ้งน้ำหรือเปล่า
อ่า งั้นก็ปล่อยไปครับรอดูว่ามันจะปล่อยทิ้งน้ำเปล่า
ครับผม แล้วอันเนี้ยเวลาคล่อมนี่ มันต้องมีอะไรยัดเอาไว้หรือเปล่าครับ เพราะว่า
ก็คล่อม
มัน
ปกติมันเป็นหน้าสัมผัสเฉยๆอ่ะ ปกติผมผ่ามัน เอาครีมแงะพลาสติกแล้วก็เอาตะกั่วปากกีเชื่อมให้มันติดกันแค่นั้นเอง
เอาตะกั่วเชื่อมให้มันติด
หมายความว่าคือทิ้งไว้อย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
มันจะหลุดไหมถ้ามันไม่หลุดก็ไม่มีผลอะไรหรอกแต่ถ้ามันหลุดมันก็จะขึ้น DE เหมือนเดิม
ใช่ ถ้าหลุด
เอาอย่างนั้นก็งัดไว้อย่างเงี้ยเราเอาสกอตเทปแปะไว้
มันไม่ง่ายขนาดนั้นเลยมันต้องแปะให้มันแน่นอ่ะมันต้องยัดให้มันแน่นอ่ะ
แปะไว้ก็เดี๋ยวคล่อมทิ้งไว้ ก็ได้
อันนี้มันไม่แน่นไง
อ่า
เออตอนนี้มันไม่แน่น
แล้วก็ความจริงใส่หน้ากากมันก็มันถ้าใส่หน้ากากมันจะร้องไว้แล้วก็ประกอบอย่างเดียวเข้าเหมือนเดิมอ่ะ
ร้องครับ ถ้าใส่หน้ากากร้องครับ
ก็ยังร้องอยู่เหรอ
ใช่ครับ
แต่หน้ากากแล้วประกอบเข้าที่นะ
ครับ
งั้นก็แสดงว่าแม่เหล็กมันคงหายหรือเสียงั้นจับครอบไว้งั้นแหละถูกแล้ว
ครับผม
แล้วก็ต่อไปก็รอดูว่ามันจะซักได้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ก็เหลือตู้นู้นว่ายังไง
ว่าจะซักจบไหม
อ่ะอีกตู้หนึ่งเธอคุยกับพี่น้ำเลยเดี๋ยวอันนี้ฉันแก้ไขเอง
ไอ้ตู้ที่ค้างไว้ก็คือตอนนี้ดูดน้ำออกหมดแล้ว
ก็คือตอนนี้แก้อาการเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เสีย นะครับ เป็นตัว LG ตัวเนี้ย LG ตัว เทอร์โบดำ นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็น้ำไหลปกตินะครับ อันนี้น้ำกำลังลดนะครับ สังเกตตรงปุ่มตรงนั้นนะครับ น้ำกำลังลด อันนี้อาการมันเป็น DE นะครับ เซ็นเซอร์ไม่ทำงาน นะครับ เท่ากับว่าเราต้องเอาสะพานไฟ มาคร่อมไว้ นะครับ เพื่อให้มันทำงาน ทีนี้คือบอร์ดตัวนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ซื้อบอร์ดใหม่ ไม่เปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับ เราก็จะเอาสะพานมาคร่อมไว้ก่อน นะครับ เพื่อให้มันทำงาน น้ำก็ระบายปกตินะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ยังไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไง เดี๋ยวผมต้องแก้ตัวนี้ก่อน นะครับผม โอเคนะครับ แต่แก้หายแล้วนะ แก้หายแล้วตอนแรกขึ้น DE แล้วตู้ไม่ทำงานเลย เพราะว่ามัน เซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์ ไม่ว่าจะดูข้างในหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นพวกนี้ รุ่นพวกนี้มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงฝาปิดนะครับผม เนี่ยเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้เนี่ยครับ ตัวเซ็นเซอร์ฝาปิดนะครับ ถ้าเปิดฝาก็คือตู้ไม่ทำงานนะครับ ส่วนตัวเนี้ย เปิดฝาหรือปิดฝาก็คือตู้ทำงานปกตินะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงบอร์ดพอดี เซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้พอดี นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังซ่อมตัวนี้อยู่ก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้คือการซ่อมตู้ซักผ้า แต่ถ้าซ่อมร่างกายคนที่เป็นมะเร็งความดันเบาหวานไขมันถามผมได้นะครับ แก๊น127นะครับ ซ่อมได้ทั้งตู้แล้วก็ซ่อมได้ทั้งร่างกายคนนะครับ อันนี้ขอซ่อมตู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เมื่อกี้ก็น้ำไหลหมดถัง เนี่ยน้ำไหลหมดถังแล้วเห็นไหม เดี๋ยวดูมันจะเติมน้ำนะครับเอ้ยเดี๋ยวตู้ปั่นแห้งก่อน นะครับ เดี๋ยวตู้จะทำการปั่นแห้ง พอน้ำหมดปุ๊บตู้ทำการปั่นแห้งนะครับ แต่คือเราก็เปลือยอย่างนี้เลยนะครับ เปลือยให้ดูก่อนว่าตู้ทำงาน 100% นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปกรุงเทพไปงานเผาศพนะครับ ของ พ่อพี่ชัยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ซ่อมตู้ก่อนนะครับ ซ่อมตู้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็คืนนี้ก็เดินทางนะครับ รถไฟ นะครับไม่เอารถไปนะครับ ทีนี้มาดูตู้ทำงานปั่นแห้งนะครับ พอน้ำหมดปุ๊บตู้จะปั่นแห้งละเดี๋ยวจะรีเซ็ตตู้ นะครับ เวลาอยู่ที่32นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องทำสะพานไฟตัวนี้ให้มันแน่นนะครับ อันนี้แค่เอาไฟสายไฟมาทาบกันเฉยๆนะครับ เพื่อให้เซ็นเซอร์มันทำงานตอนนี้ปั่นแห้งแล้วนะครับ โอเคครับ
หายแล้วสรุปเหลือแค่ไอ้นั่นอย่างเดียว
เดี๋ยวเราหยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ที่32นะครับ
ไม่มีอะไรขาดนะคะ
ตอนนี้ก็เมื่อกี้32อันนี้29นะครับ ตู้ก็หยุดปั่นแห้งแล้ว
มันไม่เห็นต้องเอาเขี่ยตามสาย
ทีนี้เดี๋ยว รอน้ำไหลนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้น้ำอยู่ระดับนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งระดับน้ำให้มันอยู่ประมาณระดับนี้นะครับ เดี๋ยวดูระดับน้ำไหลนะครับ ตอนนี้
ไม่มี
ดูว่ามันจะไหลถึงไหนนะครับ
ไม่มีอะไรขาด
เดี๋ยวดูว่า ปั่นเพิ่ม น้ำไหลแล้ว
ไม่มีค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวดูว่ามันจะไหลถึงไหนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันไหลก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่28นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วประกอบบอร์ดเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ อาการ DE นะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่เมื่อกี้นี้จาก32นะครับ ตอนนี้เหลือ14ตู้ก็ซักเหมือนเดิมนะครับ ปกติแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวปั่นน้ำเอาน้ำออกนะครับ เดี๋ยวดูระดับน้ำตกลงไปเห็นไหม เห็นไหมครับว่ามันลง ผ่านจุดเห็นไหมครับ นะแล้วก็ค่อยผ่านจุดผ่านจุดผ่านจุดลงไปนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว ผมก็ใส่น็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม ตัวนี้เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนบอร์ดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของเจ้าตัวเล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นของตัวใหญ่ ตัวใหญ่ซ่อมได้แล้วนะครับ ตัวเล็กเปลี่ยนบอร์ดนะครับ นะครับ ใครอยาก จ้างงานนะครับ ก็ แต่ไม่รับประกันว่าหายนะครับ อันนี้คือผมซ่อมเฉพาะลูกค้าที่ไว้ใจนะครับ ซ่อมไม่ได้ห้ามด่านะครับ ห้ามบ่น นะครับผม CHANG BEER อินดี้นะ ห้ามด่าด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ ตามนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาปึ๊บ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  นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ปิดฝา นะครับ เดี๋ยวกลับมาทำตัวโน้นนะครับ เดี๋ยวมาใส่บอร์ดนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ กับสถานีนี้นะครับ ก็เจ้าของก็ โอเคนะครับ พี่ครับคืนกรรไกรครับ ตู้ใหญ่ทำได้แล้วปกติใช้งานปกติแล้วก็เหลือแค่ตู้เล็กเปลี่ยนบอร์ด เดี๋ยวผมเอาบอร์ดมา ไงก็ฝาก2คนด้วยนะพี่ <laughs> โอเคครับก็ยังคงไม่ทิ้งธุรกิจอื่นนะครับ ฮะ
อาชีพใช่ไหม
ครับผม
อยากเจอคนทำอาชีพเนี่ย
ใช่ถ้าคุยได้ก็ดีครับ ถ้าแบบเขาอยากได้ธุรกิจตัวนี้ด้วยอะไรเงี้ย มันลงทุนไม่เยอะไงพี่ ลงทุนกับตัวเอง โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับกับตู้ซักผ้านะครับถ้าใครสนใจนะครับแกรน127นะครับก็คือเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ก็ มาได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม CHANG BEER DIY นะครับ วันที่30 กันยา 2568นะครับบ๊ายบาย